สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์แม่สินเมืองสุพรรณ คลิปนี้พาทุกคนมาชม การต่อเสาสูงนะคะของบ้านทรงไทยประยุกต์หรือว่าทรงปั้นหยานะคะ ขนาดสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งระเบียง ก็ตอนนี้ก็ทำการต่อเสาสูงเรียบร้อยแล้วนะคะ เสาก็ทางลูกค้านะคะเป็นคนเตรียมไว้ขนาดหน้าเสาอยู่ที่หกคูณหกนิ้วนะคะ ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของทางร้าน เอ่อ ลูกค้าต่ออยู่ที่สามเมตรนะคะ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งบันไดนะคะ ซึ่งตัวบันไดนะคะทางลูกค้าเปลี่ยนมุมนะคะของบันไดนะคะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวบ้านนะคะก็จะกว้างหกคูณเจ็ดจุดห้า เมตร พื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ สี่สิบห้า ตารางเมตร ก็พร้อมไปด้วยระบบน้ำนะคะ ระบบไฟแล้วก็ติดตั้งสุขภัณฑ์นะคะ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมนะคะ เอ่อ ต่อเสาสูงนะคะของบ้านทรงไทยประยุกต์นะคะ หรือว่าทรงปั้นหยา ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีหลายท่านนะคะ ทั้งลูกค้านะคะ แล้วก็ที่โทรมาสอบถามนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์ทั้งในเพจนะคะ แล้วก็ใน YouTube นะคะ ว่าสามารถต่อเสาสูงได้ไหมนะคะ ก็ต่อได้ปกตินะคะ เพียงแต่ว่าเวลาขั้นตอนการผลิตนะคะ จะผลิตสูงมากไม่ได้นะคะ ก็ผลิตความสูงอยู่ที่เพียงแค่ แปดสิบ เซนนะคะ จากพื้นดินถึงพื้นบ้าน เพราะว่าจะเห็นก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเวลาบรรทุกนะคะ ขึ้นรถบรรทุก เอ่อ จะไม่มีการละพื้นนะคะ ก็สามารถต่อเสาสูงได้ปกติทั้งขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ขนาดใหญ่ ก็จะมีการต่อให้นะคะที่หน้างาน วัสดุก็จะเป็นไม้เก่านะคะ ทั้งหมดเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ รวมหลายชนิดด้วยกัน หลังคาจะเป็นกระเบื้องลอนคู่สีน้ำตาลนะคะสำหรับหลังนี้ ซึ่งหลังนี้นะคะเป็นงานผลิตเพื่อขายนะคะ ถ้าเป็นงานสั่งผลิตนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการกระเบื้องนะคะ หลังคาสีอะไรนะคะ ก็ เอ่อ ถ้า ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็ดูการต่อเสาสูงนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคลิปอาจจะไม่ต่อเนื่องนะคะ ตอนที่ดีดตัวบ้านขึ้นไม่ได้ถ่ายนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ บ้านน็อคดาวน์นะคะ หรือว่าต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็สามารถติดตามงานได้นะคะ ทั้งในเพจนะคะ และก็ใน YouTube นะคะ ในเพจจะมีการอัปเดตนะคะ ทุกวันอัปเดตทั้ง เอ่อ หน้างานนะคะ ทุกวันใน YouTube ก็จะช่วงนี้นะคะ ก็จะลงคลิปถี่หน่อยนะคะ ลงทุกวัน ก็จะเป็นช่วงๆนะคะ บางช่วงก็อาจจะมีวันเว้นวันบ้างนะคะ ในส่วนของเสานะคะ ก็ถ้าเป็นเสาปูนนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเตรียมไว้เองได้นะคะ ก็ขนาดของหน้าเสานะคะ ที่ทางร้านใช้นะคะ อยู่ที่เป็นขนาดมาตรฐานนะคะ ที่ใช้อยู่อยู่ที่หกคูณหกนิ้วนะคะ ส่วนความสูงนะคะ ก็ลูกค้าก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเอาความสูงเท่าไหร่นะคะ อย่างหลังนี้นะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ อยู่ที่สามเมตร ถ้าเป็นเสาไม้นะคะ ก็ทางร้านก็มีจำหน่ายนะคะ ก็จะคิดราคาเป็นศอกนะคะ รอติดตามนะคะ ว่าตอนที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ก็จะรีวิวให้ชมนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ บ้านน็อคดาวน์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้ที่หน้าร้านนะคะ ก็จะมีให้ชมหลายแบบหลายขนาด หรือจะเป็นแบบที่ทางร้านผลิตอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ รายละเอียดภายในตัวบ้านก็สามารถสั่งได้นะคะ ถ้าเป็นงานสั่งผลิต หรือถ้ามีแบบมานะคะ ทางร้านก็ผลิตรับผลิตเช่นเดียวกันนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้ชม หรือต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ หรือจะโทรสอบถามได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้
กันเก่าอยู่นี่นะแต่ว่ามันต้องเข้าไปอีก นี่ละนี่ละ นี่เลยล่ะกันเก่าห้อยกันเก่าเลย นี่มันต้องเข้ามานี่นี่
โอเคเดี๋ยวยิงดอกล่างก่อนยิงดอกล่างยกหลัง
เดี๋ยวสามารถทันทียิงเลย
ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยิงดอกไหน
ยิงดอกล่างก่อน